หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุ้ย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่อง3ดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
อ้าว ดูแล้วทำไมต้องเดินถอยหลังด้วยเรา
เดี๋ยวกล้องไม่เห็นด้วย
อ๋อทุกวันนี้ก็ดังอยู่แล้ว โธ่ลูกพี่ ฉันกำลังจะโดนอยู่เลยยิงปืนฉันทำไมน่ะ
ฮะ
ยิงโดนปืนฉัน
ยิงโดนปืน
อ้าวโธ
โอ่้ ปืนจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ โอ้ขอโทษนะ ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ยิงเธออีกแล้ว อ่ะ
เอามาดีกว่า โถ่เอ้ยคนมันมาดูถูกลูกพี่ฉันจะดวลกับมัน
ดูถูกเหรอ ใครวะดูถูก
เฮ้ยไม่ใช่โอ้
ข้าเอง มีอะไรไหมไอ้ป้งเหน่ง
ลูกพี่มันว่าโป้งเหน่งเนี่ยเสียเกียรติ
ไอ้น้องชาย คงจะไม่รู้จักสิว่านี่เป็นใคร
แล้วเป็นใคร
นายอำเภอบิลลี่เว้ย
บิลลี่ <laughs> น่าจะกับแมงกิน
โอ้โห นั่นแล้วทำท่าตอนเห็นเขารู้
ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ทำไม
กลับบ้านไปอาบน้ำกินนมนอนซะดีกว่า
คนอย่างข้าคนสะอาดไม่ต้องอาบบ่อยหรอกเว้ย
ชื่ออะไรวะ
วิลสมิธ
แน่ใจ
คิดว่าถูก
น้องชายแน่ใจว่าจะดวลกับพี่
คณะเดียวกันคณะเดียวกัน
จะลองดูไหมล่ะ
นี่หยังล่ะเราไป
ฮะ จะเอาแบบไหนอะว่าไปเลย
คนละกระบอกไหม
ปืนเหรอ
ข้าวหลาม
เสียใจ ฉันอิ่มแล้ว
หรือจะไปคนละเล่ม
มีด
เทียน
ที่ขากันตายเลย
หรือคนละลูกล่ะ
ระเบิด
ซาลาเปา
โอ้ยขากันได้แล้วย่าตลกหลาย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าอยากจะลองดวลกันจริงๆแล้วก็เรามาดวลกันแบบพูดดีอังกฤษหรือว่าจะเอาแบบอเมริกันให้เลือกเอา
ไอ้น้อง ข้าขอแบบผู้ดีอังกฤษกันแล้วกัน กติกามีอยู่ว่า หันหลังชนกัน ก้าวไปข้างหน้า159
ก้าวไปหามึงแล้ว159
39ก็พอแล้ว
ไม่ 159
แล้วหลังจากนั้น หันมายิงกัน
จะเอาแบบนั้นใช่ไหม
ถูกต้อง
เอาล่ะก่อนจะสู้กันมันก็ต้องมีกฎกติกามารยาท
ถูกต้องเอ๊ะถ้าผมตีตกลงไปในบ่อทรายด้วยเสีย
นี่จะเป็นจะตาย
ไม่ใช่อธิบายก๊อป
เขาต้องมีกฎกติกาเฮนรี่ ให้กฎกติกา
ชื่อแจ็ค
เฮ้ยชื่อเล่น ดีมาก
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ทุกอย่างต้องมีกฎกติกา
ไอ้เจ้าอยาก
กฎกติกามารยาทเราเป็นมือปืน คือรถเมล์คนแก่ขึ้นก็ต้องลุกให้คนแก่นั่ง คนท้องขึ้นเราก็ต้องลุกให้คนท้องนั่งเวลาเราจะข้ามถนนเราต้องข้ามจากฝั่งคันนี้ไปก่อนไม่ใช่ว่าเรายืนอยู่ฝั่งคันนี้เราจะข้ามจากฝั่งคันโน้นมาข้ามไม่ได้แน่นอน และอีกอย่าง เราเป็นมือปืนด้วยกันอาชีพเดียวกันเราอย่าไปยิงกันกลับบ้าน
เฮ้ย
ลิลลี่ มึงพูดอะไรเนี่ยฮะ
พูดอะไร พูดอะไรเหรอ แหมทำเป็นคนแค่ในหนังคาวบอยเลยนะ
เฮ้ย
สู้กัน
อย่าชักช้าเสียเวลาเลยเว้ย เอาตามแบบที่เขาบอกนั่นแหละ นับ1 2 3แล้วหันหลังชนกัน พร้อมยัง
พร้อมนานแล้วเว้ย
ระวัง1 2 3
เฮ้ย
อะไร
หลังไปไหนอะ
หลังอยู่นี่ไง
ทางนี้
เตรียมตัวตายได้ละ1 2 3 เอามา พลังเลย เตรียมตัว
นายอำเภอระวังหน่อย
3 2 1 1
ทานข้าวกันให้เต็มอิ่ม เอาตลกมาส่งถึงบ้านหัวเราะกันบานชื่นฉ่ำอุรา นุ้ยโย่งโป๊งเหน่งชมพู่จากเป็นคู่
ไข่มาละจ้าไข่ปิ้ง
ของมัก ไข่ปิ้งไข่ปิ้งกูมาแล้ว
ทุกคนหยุด
ไม่เอา แม่ง
วันนี้นายอำเภอขอสั่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยยาสแต็กมาเด้อ
ฉันเป็นลูกน้องในอำเภอนะ
อุ้ยจะกินอ่ะ
ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง
นี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ไข่ปิ้งจะ
เดี๋ยว ไอ้ที่มึงหลบเมื่อกี้หลบไอ้อินเดียแดงขายไข่ปิ้งเนี่ยเหรอ
ถ้าวันไหนไม่ได้กินแล้วก็
6 ใบแล้วไงก็คิดเอาสิ
ไม่สุกจริง
6 ใบก็เท่าไหร่30 บาท
ยังไม่จ่ายเลยนะ
เออเอาปอกไข่หน่อย
ดีนะว่าเป็นไข่ปิ้ง
ปอกไข่ปอกไข่ ก็ขอปอกไข่นิดเดียว
ไอ้บุยก็ ทำไมวันนี้มึงมาช้าจัง
ก็ไปขายหลายที่น่ะ
มึงจำได้ไหม
จำอะไรอ่ะ
เที่ยวที่แล้วอ่ะ เอา มึงจะกระโดดทำไมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
กระโดดทำไมโดดทำไม รำคาญ
จะไม่ให้ฉันกระโดดแกก็หาคนกระโดดแทนฉันสิ
โดดแทนมันหน่อย
อะไรอ่ะ
จะคุยกับมัน
เออดีจะได้ย่อย
อ้าวพูดมา โดดมา เที่ยวที่แล้วนะ เอาไข่เน่ามาให้กิน
เอ๊ะ ให้อู้ซะก่อนแล้วให้โดด
กันถึงว่าไม่งั้นเมื่อยตายของลูกที่สามนะ
พอ บวมไปหมดแล้ว แล้ว
ผมยิงสองลูกไม่อิ่ม
มีอะไรวะวันนี้
มันก็เหมือน เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านอีกไม่นานนี้
โอ้ยเรื่องนี้เล่นลำบากไหม
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
มีข่าวด่วน ทุกคนฟัง ข้าหาบไข่ผ่านมลรัฐอาริโซนา ได้ข่าวว่า มีไอ้มือปืนหน้าอ่อน นักล่าฆ่าหัวมันชื่อเจมส์ ชักปืนไว ชอบเคี้ยวหมากฝรั่ง ชอบยิงคนที่ไส้ติ่ง มันจะมาฆ่าท่านนายอำเภอบิลลี่
เฮ้ย
ห้ามกระพริบตา
เอวอนคัลเลอร์เปิดโลกแห่งสีสันระดับโลกกับรูปโฉมใหม่
สวยล้ำไหมคะ
จะสีไหนสไตล์ไหนก็สวยได้ด้วยเอวอนคัลเลอร์
ไม่ใช่แค่แหม่ม คุณก็สวยได้ด้วย Avon Color ค่ะ มาคุยกันกับ Avon สิคะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เปรี้ยวบ้าง หวานบ้าง ฮอลรสน้ำผึ้งผสมเลมอน
Laurier Soft Care ใหม่ ผิวหน้านุ่มพิเศษด้วยเทคโนโลยี Air Layer
ยังมีอีกนะ
พร้อมการซึมซับรวดเร็วเหลือเชื่อ จึงสบายแบบยกกำลังสองได้จริงๆ Laurier Soft Care ใหม่
Laurier
ไวยพจน์เพชรสุพรรณมนุษย์เงินเดือน
อร่อยกับเลลุ้นทันทีคูปองเงินสด 30 บาท หรือผลิตภัณฑ์ฟริโตเลฟรีที่7-Eleven ซองเปล่าเลหรือโลโก้เลสแต็กส่งชิงบีเทิลใหม่ได้อีกหนึ่งคันถึง 14 กันยายนนี้